ครับ
ผอ.บอกว่าจะเอาลำไยไหทองคำมานะ
ตอนนี้ท่านก็กำลังอยู่ตรงนู้นครับ
คุณลุงท่านนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
อีกเรื่องได้ข่าวว่าวงบัสเพิ่งมาเหรอ
ใช่มาที่เมื่อปีที่แล้ว
ปีแล้วด้วย
ทางผู้อำนวยการครับก็ได้ติดต่อพวกคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยทำให้1ปีเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตใหญ่1ครั้งอย่างปีที่แล้วก็เป็นของบัสแล้วก็มิกฟุตมา
อืม โห อืม
ใช่แล้วก็ปีนี้เป็นค่ายยับ
ยับ
มิลลิ
ฟามิลี่เนาะ
ใช่
ผอ.บอกว่าจะเอาลำไยไหทองคำมานะ
อุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี
<laughs> ของนักเรียนเรียกร้องอย่าดูลำไยไหทองคำอย่าดูลำไยไหทองคำอะไรอ่ะเขาเรียกว่านั่งลานปะติดตามอาคารอะไรเขาบูรณะอะไรตลอดหรือยังไงคะ
ที่มีตาข่ายตรงนี้ก็คือกันนก
กันนก
มา ใช่
นี่เธอปีแล้วไม่ใช่สีนี้นี่
เป็นการบูรณะให้แบบสีมันมีความสดใหม่ขึ้น
อาคารแรกสุดสีน้ำเงินตลอด
ใช่
signature อีกที่นะกำแพงวัด
วัดศรีชุม
ศรีชุมเนาะถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งโดนเลยไหม
ครูในกลุ่มสาระสังคมครับก็อาจจะมีคะแนนส่วนตรงนั้นด้วย
หรอ
ใช่เป็นการรณรงค์ให้นักเรียนทุกคนได้มาใช้สิทธิ์ด้วย
อันนี้อะไรอะครับ
โรงผลิตน้ำครับ
โรงผลิตน้ำ
ใช่เป็นน้ำของตาโรงเรียนเลย
อ๋อน้ำหรือเป็นขวดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่
แล้วใครเป็นคนทำนักเรียนเหมือนกันหรือว่า
อันนี้จะเป็น
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่มัน
ไปไหนคะอยู่มออะไรลูกอยู่มออะไร
ม.4 ค่ะ
ม.4อยู่สายอะไรคะ
เศรษฐศาสตร์ค่ะบริหารธุรกิจ
เศรษฐศาสตร์ เรียนที่นี่สนุกไหม
สนุกค่ะ
อิสระไหมเป็นโรงเรียนที่มีความสุขไหม
แน่นอนค่ะ
นี่สุดยอดเลยโอเคตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะเห็นไหมคะเด็กมีความสุขนี่อันนี้กีฬาสีใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นกีฬาสีที่เพิ่งผ่านมา
กลางตอนเย็นเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างไหมดูที่เนี่ยหรือว่าคนข้างนอกสามารถเข้ามาทำอะไรได้บ้าง
น้องๆประถมที่อยากจะมาเข้าทีมฟุตบอลของลำปางยานีนะครับก็จะมาฝึกฟุตบอลที่สนามได้
อุ้ยน่าบุญนะแดดบด มาแล้วค่ะพูดถึงแดดมาแล้วค่ะนี่แปลว่านโยบายเราไม่ได้บูรณาการเพื่อนักเรียนเท่านั้นแล้วก็ให้กับคนด้านนอกด้วยเช่นเดียวกันถึงว่าโรงเรียนแห่งความสุขจริงๆไปเดินไปทางนู้นต่ออะไรอะที่เป็นภาษาบาลีอะ
คติพจน์ของโรงเรียนอาชีวกิจจมาตปัง
แต่ว่า
จงเร่งทำความเพียรเสียแต่วันนี้
ที่นี่เรามีดารานี่
ใช่ครับเป็นดาราที่จบมาจากกัลยาณี
หรอใครนะ
พี่ไมกี้
ไมกี้
ใช่
ทันเจอเขาไหม
อ๋อไม่ทันครับเพราะว่าเข้าม.1มาพี่ไมค์จบพอดี
หรอ
ใช่
พี่ไมกี้ก็เป็นดาราที่นี่นะเขากลับมาที่นี่บ้างไหมหลังจากที่เรียนจบไป
มีกลับมาบ้างครับก็มาหาครูมาแจกปฏิทินที่เกี่ยวกับงานอีเวนต์ของเขา
พี่ก็นึกว่ามาบ้างครับไปขับรถเลยไปตรงโน้นนะไม่ได้แวะตรงนั้นอ๋อไม่แล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเป็นดารานี่เรามีช่องทางไหมที่โรงเรียนเนี่ยเขาช่วยเหลืออะไรกันบ้างไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงที่คอนเสิร์ตนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตมาเขาก็ไม่ได้มาหวังแค่แบบให้แสดงคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็ต้องการเด็กของเราเนี่ยให้ไป casting เป็นทั้งดารานักแสดงอะไรพวกเนี้ยพวกศิลปินนี้ด้วย
อ๋อเคยมีใครมาทาบมาทามเราไหม
ใช่ เคยครับแต่ว่าไม่มีเวลาไป
หรอ เราได้นะเราเป็นคนหน้าได้นะจมูกอะไรได้หมดเลยแต่โรงเรียนเธอมีเซเลบริตี้อยู่คนหนึ่งออกโหนกระแสด้วย
คนนั้นก็ต้องเป็นท่านผอ.ของโรงเรียนแน่นอน ตอนนี้ท่านก็กำลังอยู่ตรงนู้นครับ
คุณลุงท่านนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ
คุณลุงท่านนั้น
เป็นผอ.ครับ
อันนี้คือผอ.นะคะเขาทำอะไรของเขาเขาไปนั่งเซ็นหนังสือในห้องเหรอคะ
ใช่ อันนี้รดน้ำครับบูรณาการตัวของสนามให้เขียว
แล้วดูดีเด็กเด็กอะไรก็ไม่กลัวนะแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นผอ.ก็นั่งรดน้ำต้นไม้
ครับเพราะว่าผอ.เป็นกันเองกับนักเรียนทุกคน
ไปคุยกับเขาหน่อยไหม
ได้
ไปเดินไปอุ้ยสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับใช้ตรงนี้ด้วยฮะ
รดน้ำสนามฟุตบอลครับผม
แต่ฟุตบอลภารกิจท่านผอ.ต้องเซ็นเอกสารอยู่ในห้องไม่ใช่ไหมฮะ
เซ็นเอกสารแก้เครียดครับ
แก้เครียดเราไปยืนคุยที่ตรงนู้น
อ๋อได้ครับรถม้าพาทัวร์
โอเค ใช่แล้วใช่แล้วครับเป็นไงบ้างครับโรงเรียนเป็นไปตามที่ท่านผอ.ได้วางแผนอะไรทุกอย่าง
ก็ถือว่า 90% ครับเราเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการให้ลำปางกัลยาณีเนี่ยเป็นโรงเรียนแห่งความสุขมาเรียนที่เนี่ยอย่างมีความสุขครับอันนี้คือเป้าหมายหลัก
เรื่องวิชาการเนี่ยเราเป็นเลิศของเราอยู่แล้วผอ.มีแผนอีกไหมครับว่าอยากทำอะไรเพิ่มเติมให้กับเด็กๆที่โรงเรียนนี้บ้าง
ห้องเรียนติดแอร์ทุกห้อง
ห้องเรียนติดแอร์ทุกห้อง
<laughs> เรามีละอย่างสนามเนี่ยบางทีต้องลงมาดูเองนอกจากเรามีห้องแอร์มีเครื่องฟอกอากาศแล้วอยากทำโรงอาหารที่ติดแอร์ด้วยให้กับเด็ก นะครับนี่คือความคาดหวังอย่างม.ต้นเนี่ยเราใช้คำว่าห้องเรียนส่งเสริมความสามารถเด็กสามารถรู้ตัวตนของเขาเลยตั้งแต่ม.1 ได้เลยนะครับร่วมกันคิดกับผู้ปกครองและก็โรงเรียนแบบให้สามารถไปเรียนต่อในแผนการเรียนอะไรก็ได้ของม.ปลายตามที่เขาถนัดเลย นะครับกัลยาณีเนี่ยจะไม่เหมือนโรงเรียนอื่นตรงที่ว่าเราให้สอบให้ได้คะแนนก่อน แล้วเด็กถึงจะเลือกห้องเรียนส่งเสริมประเภทไหนก็ได้คนที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นคนเลือกห้องเรียนนั้นๆก่อน
feel เหมือนเข้ามหาลัย
ใช่ครับตามความต้องการของผู้ปกครองด้วย
ห้องเด็กในเมื่อกี้เศรษฐศาสตร์เนาะเด็กม.4 เมื่อกี้ที่สัมภาษณ์นักเรียนก็มาจากเศรษฐศาสตร์
ครับ นี่แหละครับเศรษฐศาสตร์บริหารธุรกิจ
ผอ.มีการจัดทุนการศึกษาหรือมอบให้กับเด็กไหมคะ
ปกติเนี่ยถ้าเด็กยากจนเนี่ยหลวงเขาช่วยอยู่แล้วและของโรงเรียนลำปางกัลยาณีเนี่ยมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสมาคมนักเรียนเก่าที่เข้มแข็งเขาจัดระดมทรัพยากรจากรุ่นพี่ที่จบไปนักเรียนเก่าเนี่ยปีที่แล้วเกือบ 800,000 คือลำปางกัลยาณีเนี่ยเรารับเท่าไหร่ก็เต็มแต่เราต้องการรับเด็กที่มาเรียนเนี่ยอย่างมีคุณภาพมากที่สุดก็คืออยากได้เด็กเก่งเข้ามาด้วยตั้งแต่ปีที่แล้วละเราลดจาก50ทุนเหลือ30สำหรับเด็กเก่งบอสได้ทุนไหม
เป็น
ได้
อันนี้ก็ได้นะครับ
ทำไมเขาไม่เกรงเวลาเจอผอ.เนี่ย
พอน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวใจดีไหม
ล่าสุดงานลอยกระทงเห็นว่าไปเซิร์งกับนักร้อง
นะครับ ครับอันนี้มันเป็นใช้คำว่ากลยุทธ์หรือจิตวิทยาที่เราบริหารเพื่อให้กำลังใจทั้งเด็กทั้งครูหลังสุดแหละจนมาถึงแม่สุด
ปีนี้เลยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเนาะขบวนอย่างยิ่งใหญ่มากเขาบอกที่นี่มีวงดนตรีอะไรนะคะผู้บริหารเป็นนักดนตรีใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
นั่นคือ
ก็เป้าหมายของโรงเรียนสโลแกนมอตโต้ของโรงเรียนนะมาเรียนลำปางกัลยาณีฟรีคอนเสิร์ตทุกปี นะครับเราโฆษณาประชาสัมพันธ์เพราะต้องการให้เด็กมีความสุขนะครับหากปีไหนศิลปินดาราไม่มาเอา LKS Teacher Band ขึ้นเลยนะครับเราพอถูๆไถๆไปได้แต่สำคัญคือมีเด็กด้วยครับเด็กเก่งมากมีศิลปินดาราก็เยอะนะครับ
เขามี ใช่
สถิติของการเข้าเรียนของลำปางกันนี้เพิ่มขึ้นทุกปีและคนสมัครเพิ่มขึ้นทุกปีเราอยากจะได้เด็กที่เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะครับและเด็กที่มีความพร้อมอยู่ละ ฉะนั้นก็ขอให้ทั้งผู้ปกครองและเด็กๆนะครับอาจจะต้องใช้ความพยายามตั้งใจโดยเฉพาะเด็กตั้งใจในการอ่านหนังสือทบทวนตำรับตำราห้องพิเศษก็จะรับสมัครตั้งแต่วันที่9ถึง13กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับห้องเรียนพิเศษนะครับ
ตอนนี้นะคะ 9ถึง 13นะคะ
ทางม.ต้น ม. ปลายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นห้องเรียนปกตินะครับก็หลังจากนั้นต้องขอให้ไปดูในปฏิทินตารางของการรับสมัครเลยครับ
โควต้าใกล้บ้านยังมีไหมคะโควต้าใกล้บ้านยังมีอยู่เนาะ
มีครับโควต้าใกล้บ้านก็ 20% ของจำนวนการรับเฉพาะม.ต้นนะครับม.ปลายไม่มีโควต้าใกล้บ้าน
โควต้าใกล้บ้านคือบ้านเราอยู่หลังนี้เลยนะฮะเนี่ยหลังนี้เลยหลังนี้เลยเนี่ยได้นะฮะแค่รัศมีตรงนี้คือเต็มแล้วนะฮะเต็มแล้ว
ใช่ ฝากสุดท้ายเรื่องหนึ่งได้ไหม
นะคะ ได้เลยค่ะได้เลย
ครับคืออย่างนี้ครับโรงเรียนนะก็เป็นที่ที่หนึ่งที่นะครับที่จะฟูมฟักเด็กจริงๆแล้วเรียนที่ไหนก็ประสบความสำเร็จได้ไม่ต่างกันไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนลำปางกัลยาณีก็ได้มีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาได้เหมือนกันอยู่ที่ความตั้งใจแต่เพียงแต่ว่าหากมาเรียนที่ลำปางกัลยาณีเนี่ยผมน่าจะเป็นคนที่จะเข้าใจเด็กเข้าใจผู้ปกครองเพราะตัวเราเองเป็นผู้ปกครองด้วยรู้วิธีการที่จะพัฒนาเด็กทั้งเก่งและไม่เก่งยังไงนะครับโจทย์สำคัญของการมาเรียนที่ลำปางกัลยาณีก็คือเป็นโรงเรียนแห่งความสุขนี่คือสิ่งที่เราต้องการครับ
โรงเรียนแห่งความสุขอยากมีความสุขก็ต้องมาที่นี่ลำปางกัลยาณีนะคะขอบคุณท่านผอมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเห็นว่าวันนี้ภารกิจเยอะมากเลยแต่ก็
เยอะมากครับ แต่ก็ปลีกเวลามารดน้ำได้
เปล่งมารดน้ำต้นไม้เพราะว่าถ้าหญ้าไม่เขียวพอนี่เดี๋ยวจะโดนผู้ปกครองตอนเย็นนี่เขาจะมาเริ่ม
<laughs> รดหญ้า ครับ ใช่
นะใช่ไหมฮะ
โอ้เพราะใช่เพราะเรามี academy ด้วยเนาะโอเคครับ
Academy นะคะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะตอนนี้เราก็ไปทัวร์ทั่วโรงเรียนลำปางกัลยาณีละเหนื่อยไหม
เหนื่อยอ่ะแล้วพี่เหนื่อยไหมครับ
พี่เหนื่อยมากเลยอ่ะบอพี่เหนื่อยมากพี่อายุเยอะแล้วพี่เหนื่อยเหลือเกิน
โรงเรียนเธอนี่มีแต่ความสุขจริงๆเนาะทุกมุมทุกซอกคือเป็นสถานที่ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่กันได้แบบสบายๆแล้วแบบผอ.อย่างชิลอะ
ใช่
เอาละวันนี้เราได้เห็นแล้วนะคะลำปางกัลยาณีในมุมที่ไม่เคยเห็นนะฮะอาจจะมีอีกหลายๆจุดที่ไม่ได้เคยเห็นวันนี้เราก็พาทุกท่านได้เห็นแล้วนะคะก็หวังว่าคงจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ประกอบการตัดสินใจจริงๆแล้วจะบอกว่าให้เลือกมาเรียนไม่อย่าเลือกเลยค่ะทุกคนตั้งใจมาเรียนที่นี่เลยจะดีกว่าเนาะอยากบอกอะไรถึงศิษย์น้องเชิญเลยค่ะ
ครับก็สำหรับน้องๆที่อยากจะมาเรียนโรงเรียนแห่งความสุขแห่งนี้นะครับก็อย่าลืมมาสมัครแล้วก็มาเป็นรุ่นน้องลูกสนกันเยอะๆนะครับก็อย่าลืมนะครับว่ามีคอนเสิร์ตทุกปีแน่นอน
แล้วจะทันเจอพี่บอสไหมเนี่ยอีกปีนึงเนาะ
ใช่ครับอยู่โรงเรียนนี้อีกปีหนึ่ง
ขอบคุณพี่บอสด้วยแล้วกันวันนี้ที่อุตส่าห์มาในวันนี้ไป
ครับ
นำพี่อ้นพาทัวร์โรงเรียนนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนขอให้เป็นนิสิตจุฬาอย่างถูกต้องแล้วหวังว่าพี่ไปแถวสามย่านพี่จะได้โทรเรียกแล้วกันเนาะพาไปเที่ยวด้วยอันนี้ขอบคุณน้องบอสค่ะ
ได้ ครับ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะไว้เราได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกรอบแล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สู่ลูกสนของเราอย่างเป็นทางการด้วยนะคะวันนี้อ้น
ครับ
CMC สวยจนสาวและ
น้องบอสครับ
แห่งรายการป่ะกะเทย X ลำปางกัลยาณีวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รถม้าพาทัวร์